สวัสดีครับ วันนี้มา test load นะครับ วันนี้สี่ตันเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยหวาดเสียวเท่าไหร่นะครับ จะเป็นช่างหวาดเสียวเองนะครับวันนี้ กระแส full load นะครับ ขาขึ้นนะครับ ที่น้ำหนัก สี่ตันนะครับ กระแส full load ขาลงนะครับ ทดสอบ เอ อาร์ ดี นะครับ ออฟไฟนะครับ ตอนนี้ เอ อาร์ ดี จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ สั่งวิ่งขึ้นนะครับ เป็นระบบ เอ อาร์ ดี นะครับ เข้าจอดแล้วก็เปิดประตูนะครับ โอเคครับ